สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมังกร ประจำเดือนมกราคม 2566 คนที่เกิดราศีมังกรนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนะคะ คือช่วงต้นปีนะ มีอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะคะ เข้ามาสถิตนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นต้นปีที่เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เกิดการเริ่มต้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน เรื่องของการเรียนการศึกษานะคะ ก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่เข้ามาเคลื่อนไหว แล้วทำให้เกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ และตำแหน่งนะคะ ใบแรกก็ยังมีอิทธิพลของไพ่การเดินทางนะ หรือสิ่งใหม่ๆนะคะ ซึ่งเข้ามาเคลื่อนไหวด้วยสำหรับคนที่เกิดราศีมังกร อันนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ รวมถึงนะคะยังมีอิทธิพลของไพ่นะคะ ความกระตือรือร้นนะคะ หรือว่าการขยับขยายนะคะ หรือว่าความมุ่งมั่นนะซึ่งเข้ามาเคลื่อนไหวตั้งแต่ต้นปีด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นต้นปีที่เปิดรับในเรื่องของโอกาสต่างๆนะสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้อาจจะเข้ามานะคะทำให้เกิดความกระตือรือร้นนะคะ หรือเข้ามาทำให้คนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยนะคะ มีเรื่องของการถูกกระตุ้น อาจจะเข้ามานะคะเร่งในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือเข้ามากระตุ้นค่อนข้างเยอะหน่อยนะ แต่ถือว่าส่งผลดีนะคะ หรือบางคนผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนี่อาจจะนะคะ อยากให้คนที่เกิดราศีมังกรเองเนี่ย มีเรื่องของการไปสอบบรรจุคัดเลือกก็ได้นะคะ ก็ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาหนุนดวงชะตานะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนก็ได้ที่ได้เป็นผู้หญิงตำแหน่งนี้ดีมากๆ เป็นตำแหน่งที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือเข้ามาให้ความยุติธรรม รวมถึงเรื่องทรัพย์สินเรื่องบ้านเรื่องที่นะคะ อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เกิดโอกาสนะคะ หรือนำโชคมาให้นะ ในตำแหน่งของตัวบ้านนะคะ หรือตัวร้านถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ แต่อาจจะเป็นช่วงเดือนที่มีเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซม นะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการซื้อหรือการขายเกิดขึ้นนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ให้โชคนะคะ หรือยังทำให้เกิดโอกาสนะคะ กับคนที่เกิดราศีมังกรอยู่นะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ เป็นตำแหน่งที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตา อาจจะมีข่าวดี มีข่าวทางไกลนะคะ หรืออาจจะมีข่าวมงคลเกิดขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเข้ามานำข่าวดีนะ ให้กับคนที่เกิดราศีมังกร และตำแหน่งของบริวารนะเดือนมกราคมนี้นะคะตำแหน่งนี้ดีมากๆ บริวารจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินหรือเข้ามานะคะทำให้เรื่องของความรักนะคะ หรือความสัมพันธ์กับเรื่องของการบริการกับลูกค้านี่ดีมากยิ่งขึ้น ในตำแหน่งของลูกหรือหลานเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะน่าที่จะเข้ามานำโชคในเรื่องของการเงินให้นะคะตำแหน่งของเพื่อนอันนี้ต้องรอบคอบเรื่องของการเงินนิดนึงเพื่อนอาจจะ เข้ามานะคะ ขอหยิบยืมเงินนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายในตำแหน่งนี้ โดยเฉพาะคนที่เกิดราศีมังกรเองไม่ควรนะคะ ไปค้ำประกันให้เพื่อน ไม่งั้นมันจะมีปัญหาตามมา โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจร่วมกัน ธุรกิจด้านการเงินนะคะ หรือว่าคนไหนที่กำลังนะคะที่จะคิดทำนะอาจจะต้องรอบคอบหรือต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะคะ และตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะ ก็ยังเป็นเดือนที่มีคนเข้ามาการช่วยเหลือนะ แต่ส่วนใหญ่คนที่เกิดราศีมังกรจะเป็นฝ่ายไปช่วยเหลือเขามากกว่า เพราะการช่วยเหลือที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่การช่วยเหลือนะคะ ที่ช่วยปากเปล่าละมันอาจจะมีเรื่องของผลตอบแทนหรือผลตอบรับเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งก็อาจจะต้องตรวจสอบหรือคนที่เกิดราศีมังกรเองต้องลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองด้วย มันจะได้ดีที่สุดนะคะ ก็ถือว่านะคะเป็นเดือนที่มีความกระตือรือร้นมากๆกับเรื่องของการทำงานนะเพราะไพ่ก็ออกมาค่อนข้างสวย แล้วก็อิทธิพลของไพ่ใบใหญ่ก็เข้ามาเคลื่อนไหวตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะทำให้คนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยนะมีโอกาสนะคะค่อนข้างมากนะคะ แต่สิ่งที่อาจจะมีปัญหาให้เราต้องเครียดก็คือจะเป็นช่วงเดือนที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมบ้าน หรือการซ่อมรถ หรือการซื้อหรือการขายเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ถือว่าเกิดโอกาส การทำงานของคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยถือว่านะคะ เดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่การทำงานขึ้น2ใบ งานยังค่อนข้างดีแล้วก็เยอะ มีทั้งเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ แล้วก็เรื่องของการเดินทางเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานนี้ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรแน่นอน โดยเฉพาะคนไหนที่ไปสมัครงานไปสอบบรรจุสัมภาษณ์ มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้น รวมถึงคนไหนที่กำลังรอการโปรโมทอยู่ อันนี้ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะ หรือคนไหนที่มีความคิดที่จะลงทุนทำธุรกิจนะคะ ถือว่าเดือนนี้ก็มีอิทธิพลของไพ่การทำงานหรือการเริ่มต้นหรือการลงทุนใหม่ๆเข้ามานะ ซึ่งถือว่ายังทำให้เกิดโอกาสกับคนที่เกิดราศีมังกรอยู่นะคะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ เรื่องของการลงทุนหรือการทำงานอะไรตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ ก็อาจจะต้องแบบสร้างผลงานให้มากๆหน่อย โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเนี่ยจะถือว่าดีนะ รวมถึงคนไหนที่จะเปิดกิจการเป็นของตัวเอง เรื่องของสถานที่ต่างๆนะคะ อาจจะต้องลงไปดูแลด้วย จะได้มีเรื่องของความพร้อมนะคะ ในเรื่องของการเปิดร้านใหม่หรือการเริ่มกิจการใหม่ในช่วงต้นปีนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ารายได้การเงินดีนะ มีอิทธิพลของไพ่9เหรียญ7เหรียญแล้วก็ไพ่6เหรียญ การเงินเกิดสภาพคล่องนะคะ มีเรื่องของการเงินที่เกิดโอกาสมากๆกับคนที่เกิดราศีมังกร แต่ว่านะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของค่าใช้จ่ายบางส่วนด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมบ้าน เรื่องของการซ่อมรถนะคะอาจจะเข้ามาหรือบางคนกำลังจะซื้อบ้านหรือจะปลูกบ้านหรือบางคนกำลังจะขายนะคะ ก็ถือว่าจะขายได้ไหมขายได้นะไพ่เงินขึ้นแล้วนะคะฉะนั้นถือว่ารายได้การเงินนะคะ ยังเข้ามาหมุนเวียนดี แต่จะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ตรงส่วนที่เตือนไปนี่ให้ไปรอบคอบ และคนที่เกิดราศีมังกรเอง ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน โดยเฉพาะตำแหน่งของเพื่อนเนี่ยนะคะ เป็นตำแหน่งที่อาจจะต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินหรือการค้ำประกันให้มากหน่อยนะคะคนที่เล่นแชร์ อันนี้ต้องระวังด้วยในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง อันนี้ให้ไปรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ต้องมองว่านะคะ คนโสดนะเป็นเรื่องของความรักที่มีคนเข้ามานะ แต่ว่ายังเป็นช่วงเดือนที่รักอิสระนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังต้องใช้เวลาพัฒนา ถ้าในกรณีที่คนโสดมีความรู้สึกว่านะคะ อยากจะรักใครสักคนหนึ่ง แล้วเผอิญว่าเดือนนี้มีคนเข้ามาคุย คนนั้นเขามีความรู้สึกจริงใจกับเราไหม ก็เป็นความรักที่ดี แต่ช่วงนี้ยังไม่ต้องการผูกมัด ยังต้องการที่จะพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ และจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่เป็นคู่กันนะ อาจจะมีเรื่องของปัญหานะคะ หรือความไม่เข้าใจกันบ้างนะ ก็คือเรื่องของความกังวลเรื่องงานเรื่องบ้านนั่นแหละ เรื่องร้าน อาจจะเข้ามาบ้าง แล้วปัญหาด้านการเงินต่างๆ อาจจะเข้ามากระทบบ้างนะคะ แต่ถือว่ายังเป็นความรักนะคะ ที่ยังส่งผลในด้านดีอยู่ ยังมีโอกาสที่จะพูดคุยกันหรือปรับความเข้าใจกันได้ ฉันก็ให้ไปปรับกันละกันนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ให้ระมัดระวังปัญหาโรคเครียด โรคไมเกรน อาการอักเสบบริเวณดวงตา รวมถึงนะคะมีปัญหาบริเวณลำคอนะคะ ต่อมไทรอยด์นะคะ อันนี้ให้ดูแลตัวเองด้วย ดื่มน้ำให้เพียงพอนะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของหัวใจ ความดัน อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะก็ต้องดูแลตัวเองให้มากนะคะ สุขภาพร่างกายนะ ก็ถือว่ายังเป็นช่วงเดือนที่ดูแลนะ หรือยังฟื้นฟูได้เร็วนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรวันอาทิตย์นะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดี เรื่องของการเดินทางนะคะ เรื่องของโอกาสใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จด้านการงานหรือการเรียนจะเกิดขึ้น รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางนะ ไปทำบุญไปสร้างกุศลหรือผู้ใหญ่นะคะ ก็ยังเข้ามาสนับสนุนดวงชะตานะคะ มากๆเลย ฉะนั้นถือว่าเดือนนี้ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดราศีมังกรวันจันทร์นะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเหมือนกัน โดยเฉพาะอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการทำงาน มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องของการสอบบรรจุคัดเลือก ก็มีโอกาสที่จะส่งผลดีด้วย แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการซื้อบ้านหรือการซื้อที่นะคะ หรือเรื่องของทรัพย์สินเรื่องมรดกแหละเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ถือว่านะคะเป็นเดือนนะคะที่ส่งผลดีเช่นเดียวกันทั้งเรื่องงานการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักด้วยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เรามีเรื่องของการไปถ่ายโอนกรรมสิทธิ์นะคะ หรือเดินเรื่องเอกสารบางส่วนนะคะ ก็ถือว่าเกิดโอกาสมากๆเลยนะ คนที่เกิดนะคะ ราศีมังกรวันอังคารนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่มีความมุ่งมั่นมากๆ อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานอยู่บ้าง แต่ถือว่าจะเกิดความสำเร็จนะคะ เรื่องของการสอบบรรจุคัดเลือก อันนี้ถือว่าส่งผลดี แต่สิ่งที่จะเตือนนี่คือต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ อย่าใจร้อนนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องลงไปวิ่งกับเรื่องของการทำงาน หรือว่าต้องลงไปแบบปิดยอดน่ะในเรื่องของการทำงานด้วยตัวเองนะคะ ก็จะทำให้เกิดโอกาสทุกเรื่องแน่นอน การเงินนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ แต่ถือว่านะคะยังควบคุมนะหรือแก้ไขปัญหาไปได้นะ เดือนนี้ก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะคุณวันอังคาร ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่นะคะยังเป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นสำหรับคนที่เข้ามาคุยนะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องใช้เวลา ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นความรักที่ต้องปรับกันให้มากๆนะคะ คนที่เกิดนะคะราศีมังกรวันพุธเดือนนี้ถือว่าดีมากๆจะมีข่าวดีด้านการงาน แล้วก็มีความสำเร็จด้านการเรียนด้วยรวมถึงคนที่นะคะไปสมัครงานก็จะถูกเรียกตัวนะคะหรือได้เริ่มต้นงานหรือคนที่ไปฝึกฝนอบรมงานหรือรอการโปรโมทนะก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะถือว่าเด่นเรื่องของการทำงานและการเริ่มต้นการเงินก็ดีมากๆนะคะส่วนเรื่องของความรักก็ถือว่าคนวันพุธมีโอกาสสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่จะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่สดชื่นมากๆไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะก็มีโอกาสจะเข้ามาด้วยส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็เป็นความรักที่ดีนะคะคนที่เกิดวันพุธเนี่ยจะเด่นเรื่องงานนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะถ้าทำธุรกิจการงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินหรือสินเชื่ออันนี้มองว่าเป็นธุรกิจการงานที่ถูกโฉลกนะคะแต่ถ้าไม่ได้ทำงานด้านนี้การทำงานต้องระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหานะคะหรือมีคนเข้ามาอิจฉาหรือเข้ามาสร้างความเดือดร้อนฉะนั้นก็ต้องนะคะพยายามนะคะที่จะตรวจสอบในเรื่องของเอกสารการทำงานให้ดีนะคะจะทำให้เรื่องของการทำงานยังเกิดโอกาสอยู่นะส่วนการเงินนี่ยังเป็นเดือนที่หมุนจ่ายค่อนข้างมากนะเข้าขวาแล้วออกซ้ายอยู่นะคะและเอกสารด้านการเงินอยากจะเตือนให้ตรวจสอบนิดนึงคนวันพฤหัสบดีไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครอันนี้ให้รอบคอบนิดนึงส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องพัฒนากันไปก่อนนะคะแล้วก็ต้องพยายามที่จะเปิดใจเรื่องของการคบหากันด้วยนะคะถือว่าความรักยังไม่เด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันโดยเฉพาะปัญหาด้านการเงินอันนี้ให้รอบคอบคนวันพฤหัสบดีเนี่ยไม่ควรไปค้ำประกันแล้วก็ระมัดระวังปัญหาด้านการเงินค่ะคนที่เกิดนะคะราศีมังกรวันศุกร์นะคะเป็นเดือนแห่งการเคลื่อนไหวเลยธุรกิจการงานการเดินทางทั้งในและต่างประเทศนะคะจะเข้ามาแล้วก็ข่าวดีด้านการทำงานนะคะก็จะเกิดขึ้นการติดต่อธุรกิจการงานราบรื่นและประสบความสำเร็จมากๆนะคะการเงินนี่รายได้มาจากงานนะคะถือว่าการเงินยังสดใสแหละถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ยังแก้ไขปัญหาด้านการเงินไปได้ส่วนในเรื่องของความรักนี้คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะมีโอกาสพบรักจากการทำงานพบรักจากการเดินทางหรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติแต่ความสัมพันธ์นะคะยังเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะหรือว่าอาจจะต้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนและค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่สดใสนะคะแต่ควรที่จะหาเวลาใกล้ชิดกันหรือหาเวลาไปเปลี่ยนบรรยากาศหรือเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ชีวิตรักด้วยนะจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากขึ้นคนวันศุกร์นี้จะเด่นเรื่องของการเดินทางนะคะหรือการทำธุรกิจด้านการขนส่งนะคะหรือคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะหรือคนไหนที่กำลังจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศไพ่การเดินทางขึ้นแล้วถือว่าจะมีข่าวดีนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรวันเสาร์นะคะถือว่าจะมีอิทธิพลของไพ่ดาบบ้าง เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมในตำแหน่งของตัวบ้านนะคะ หรือตัวร้านเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ถือว่ายังส่งผลดีนะคะ กับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ อาจจะต้องควบคุมเรื่องของความใจร้อนนิดนึงนะคะ มองว่าการทำงานทุกอย่างนะคะ หรือว่าปัญหาที่เข้ามายังจัดการได้ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมบ้านหรือการแบบปรับปรุงร้านหรือว่ามีความคิดที่จะลงทุนนะบ้านให้เป็นร้านค้าอย่างเงี้ยก็ถือว่ามันจะส่งผลดีกับเรื่องของรายได้หรือการเงิน ถ้าเราทำเกี่ยวข้องกับบ้านหรือร้านหรืองานอันนี้มองว่ามันเกิดประโยชน์ แต่สิ่งที่จะเตือนเรื่องของการเงินก็คือไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ แล้วก็นะคะไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครเช่นเดียวกันแต่คนที่เกิดวันเสาร์ถ้ามีความคิดนะคะที่อยากจะขายบ้านหรืออยากจะเซ้งกิจการ ถามว่ามีโอกาสที่จะขายหรือเซ้งได้ไหมเซ้งได้แน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรัก อาจจะพบรักกับคนที่นะคะเคยห่างหายกันไปนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เคยไม่เข้าใจกันมาก่อนหน้านี้แล้วเลิกลากันไปอาจจะกลับมานะคะ ในเรื่องของการพัฒนากันอีกรอบ หรือกลับมาปรับกันนะคะ แล้วกลับมาคบกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็เป็นความรักที่ดีด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่เดือนนี้ก็จะมีการปรับกันได้ และทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นี้กลับมาเห็นปัญหาชัดเจนมากขึ้น เดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนที่อาจจะนะคะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวมากยิ่งขึ้นด้วย รวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของข่าวดีข่าวมงคลนะคะ หรือเข้าไปร่วมงานมงคลต่างๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่นะคะ หรืองานมงคลงานแต่งงานหรืองานบุญต่างๆ อาจจะเข้ามานะทำให้เรื่องของความรักอยู่ความสัมพันธ์ในครอบครัวได้มีการทำกิจกรรมร่วมกัน ได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศนะความรักก็สดใสนะคะ แล้วก็ค่อนข้างดี คนที่เกิดวันเสาร์นี้จะเตือนเรื่องของอารมณ์ร้อน แล้วก็เตือนเรื่องสุขภาพแล้วกันนะเรื่องของความดันเรื่องของหัวใจหรือการปวดกระดูกนะคะ มีโอกาสที่จะเข้ามานะคะก็ถือว่ายังไงก็เป็นเดือนที่ส่งผลดีแหละนะคะถึงแม้จะมีอิทธิพลของไพ่ดาบนะมันก็เป็นไพ่ที่เข้ามาทำให้เกิดความกระตือรือร้นนะคะ แล้วก็ทำให้มีเรื่องของความคิดใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสนะคะที่จะทำให้เกิดความสำเร็จในทุกเรื่องด้วยนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคลนะที่สามารถนำไปประกอบกิจการงานได้ก็คือ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ และก็วันอังคาร ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะก็คือ วันเสาร์และก็วันพฤหัสบดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกการทำงานนะคะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องเปิดโอกาสนะทำให้เรื่องของการทำงานนี่นะคะมีเรื่องของการสร้างนะแนวความคิดหรือไอเดียใหม่ๆเข้ามา นะแล้วคนที่เกิดราศีมังกรเองเนี่ยนะคะอาจจะต้องเสนอแนวความคิดนะคะหรือไอเดียต่างๆนะคะในช่วงเดือนนี้ให้มากหน่อยนะคะเพื่อที่จะนำเสนอความเป็นตัวตนของตัวเองด้วยหรือเรื่องของการทำงานหรือผลงานต่างๆนะคะมันก็ยังเกิดโอกาสฉะนั้นถือว่าในเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นของบุคคลรอบข้างแล้วนำมาประยุกต์นำมานะคะปรับปรุงนะคะแล้วทำให้เกิดนะคะโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรนี้จะเกิดขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะไพ่แสงสุขบอกว่านะอาจจะเป็นช่วงเดือนที่เราต้องสร้างเงื่อนไขในเรื่องของการเงินหรือต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายนะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรนะคะเพราะว่าถ้าเรื่องของการเงินเราไปใช้กับเรื่องของการเรียนรู้หรือการพัฒนาตัวเองอันนี้ถือว่าส่งผลดีนะคะคือต้องใช้เงินให้เกิดประโยชน์นะแต่สิ่งที่จะเตือนก็คือเรื่องของสัญญาเรื่องของเงื่อนไขด้านการเงินนะคะอันนี้ถือว่าอาจจะต้องรอบคอบสักนิดนึงก็คือไม่ควรค้ำประกันเหมือนกันเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขนะคะก็บอกว่าคนโสดมีคนเข้ามาคุยไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าๆนะอาจจะกลับเข้ามาแต่ความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มต้นนะยังต้องแลกเปลี่ยนความคิดหรือยังต้องพัฒนากันไปก่อนเป็นความรักที่ยังไม่ชัดเจนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องกลับไปปรับความรักปรับความสัมพันธ์กันนะจะทำให้เรื่องของความรักเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายไพ่แสงสุขก็บอกว่าเดือนนี้จะมีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะโดยเฉพาะอาการปวดกระดูกไขสันหลังนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่นะอาจจะต้องมีเรื่องของการปรับปรุงหรือการควบคุมน้ำหนักตัวด้วยคนที่เกิดราศีมังกรนะคะเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของความคิดที่อยากจะปรับปรุงตัวเองหรือไปเสริมความงามอันนี้มองว่าอาจจะเข้ามานะคะแต่สิ่งที่ไพ่เขาเตือนก็คือเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อแหละหรือการยกของหนักอันนี้ให้รอบคอบนะคะก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะถือว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีนะรับต้นปี สำหรับคนที่เกิดราศีมังกรเพราะอิทธิพลของไพ่การเดินทางต่างๆนะคะหรือไพ่การทำงานต่างๆก็เข้ามาเคลื่อนไหวเรื่องของการเงินนะคะก็เข้ามาด้วยนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแหละแต่เป็นค่าใช้จ่ายที่น่าที่จะยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีมังกรอยู่นะคะสุขภาพร่างกายก็ถือว่ายังไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรยังดูแลหรือควบคุมได้คนที่เกิดราศีมังกรเองควรที่จะหาเวลาไปทำบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นการกราบขอพรคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ไปทำบุญทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตามสมควรอันนี้จะทำให้ดวงชะตานะคะสดใสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ